จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะคะคำขวัญประจำจังหวัดคือ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนะคะ เราจะไปที่แรกกันที่พระปฐมเจดีย์นะคะ อันนี้คือแผนที่การไปพระปฐมเจดีย์ค่ะ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมค่ะ จุดเด่นที่สำคัญคือพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ส่วนแหล่งที่สองนะคะที่เราจะแนะนำคือวัดกลางบางพระหรือวัดหลวงพ่อสมหวังค่ะ อันนี้คือแผนที่การไปวัดกลางบางพระนะคะ วัดกลางบางพระเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม การไหว้หลวงพ่อสมหวังคือการที่เอาแห้วบ้านเรามาไหว้ แต่ได้เปลี่ยนชื่อแห้วเป็นสมหวัง แล้วเอาไปถวายหลวงพ่อสมหวัง ขอพรหนึ่งข้อ ส่วนมากจะสำเร็จ แล้วผู้คนก็จะกลับมาไหว้หลวงพ่อมากขึ้นนะคะ สถานที่ที่3นะคะที่เราจะแนะนำคือแผนที่ร้านแซบนัวนะคะ ร้านแซบนัวเนี่ยก็จะมีแผนที่ดังนี้ค่ะที่เราได้แนบไว้นะคะ ร้านแซบนัวหรือครัวบ้านนาศาลายานะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมค่ะ อาหารนะคะจะเน้นอาหารอีสานเป็นหลักมีทั้งส้มตำต่างๆ ลาบ น้ำตก ยำ ปลาเผา ส่วนใครที่ชอบของหวานนะคะ และเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีชา กาแฟ โกโก้ ทางร้านก็มีเช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นภาพและบรรยากาศสำหรับใครที่อยากหาร้านอาหารแบบบรรยากาศโอเคชิลๆเป็นสายถ่ายภาพ แล้วก็ลองมาแวะแซบร้านที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ค่ะแล้ววิธีการไปนะคะ เราก็จะขึ้นจาก BTS สุรศักดิ์เนี่ยไปลงที่ BTS บางหว้าค่ะ แล้วเรานะคะก็จะต่อรถตู้ไปยังนครปฐมค่ะ ไปถึงองค์พระปฐมเจดีย์จากนั้นนะคะจะขึ้นแท็กซี่ต่อไปค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูที่ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่า BTS สุรศักดิ์นะไปลงบางหว้านะคะ อยู่ที่คนละ 41 บาท ค่ารถตู้สาย 88 นะคะ ไปวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารคนละ 45 บาท ค่ารถตู้สาย 80 หรือ 88 นะคะ ไปลงหน้าโลตัสนครชัยศรีคนละ 25 บาทค่ะ อันนี้นะคะเพื่อจะต่อแท็กซี่ไปยังวัดกลางบางพระนะคะ หลวงพ่อสมหวัง แค่แท็กซี่ที่ไปวัดกลางบางพระเนี่ยอยู่คนละ 34 บาทนะคะ มีทั้งหมด 5 คน ค่ารถสองแถวไปร้านแซบนัวนะคะ ครัวบ้านศาลายาเนี่ยคนละ 18 บาท ส่วนค่าอาหารและค่าอาหารอื่นๆนะคะ อยู่ที่ 705 บาท ก็คือตกอยู่คนละ 141 บาทนะคะ รวมค่าใช้จ่ายไปกลับประมาณ 3,335 บาทค่ะ ค่ะแล้วเราก็ขอกบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ